ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่นะทุกท่านเนาะ ก็มาอยู่กับ เฒ่าซิ่ง new version เหมือนเดิมเนาะวันนี้ ผมมา เปลี่ยนสารกรอง อ่า กับถังน้ำถังกรองน้ำเนาะ ก็ คนงานก็มากันยับๆเนาะครับเนาะ เราจะเปลี่ยนหินเปลี่ยนทรายเปลี่ยนสารหมีไหนฮะหมี อ่าภายในถังหลังจากที่เราไป รับมาเมื่อ ตะวันนี้เนาะ อืมมีละเปิดหมดละ เดี๋ยวจะตักเอา หินเอาทรายลอยออก ให้มันหมดหมดเนาะ แล้วเราจะ พ่อหลวงกำลังไปเอาอัน เออเอาใส่ยางเอาได้เอาอย่างนี้เครื่องเครื่องก็ เขาก็ได้กลับมาแล้วกัน
ไปย้อนน้ำเปล่าตู้ป่ะ
<laughs> น้ำ น้ำในห้องน้ำก็มีสักขวดละถ้ามีแควนก็เอามาสักลัง <laughs> ก็จ้างคนงานมาเนาะ จ้างคนงานมาช่วยทำ ลำพังกรรมการก็มีอยู่ สามคนสี่คน ก็อาจจะหมดเสร็จเนาะ เพราะว่าเขาต้องได้เปลี่ยนถึงสามถัง อ่าแล้วก็ทางวิศวกรเพิ่งจะมาตรวจงานตัวนะครับเนาะ เราก็ต้องเอาให้มันเสร็จ ภายในวันนี้ อืม ถ้ามาอันก็เดี๋ยวชาวบ้านบ่มีน้ำใจเห็นไหม จะเดือดร้อนกันเนาะ ก็อย่างไรก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ เฒ่าซิ่งได้อ่าทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ
เนี่ยนะ มี
น้ำก็จะแดงกระลึ่งกันนี่นะ
ต่อมีต่อมีใช้น้ำไม่ใช่ ต่อแค่เลยก็นี่ในปีนต่อหน้านั่นเนาะ
จ้างรายวัน
มันมีอ่ะ
เป็นผู้ชายมานี่ประมาณ สี่ห้าคนเนาะแล้วก็ มีกรรมการแห่งประมาณสี่ห้าคน เนาะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังบ่ค่อยครบเนาะ ก็เลยจะ ลำบากหน่อย ตอนนี้จัดการ ปิดปากถัง แรกนะครับ เพื่อจะได้เปิดน้ำมาถังที่สอง
ก็ยื้อยื้อป่ะนะ ยื้อป่ะอยากส่วนมือแข็งเลย
อืม
เอายืนมาผมนี่เองอ่ะ มันก็แกงกันละกันนะแหนมเลย
แห้งแน่กะ
ลุ่มลุ่มนี่ใส่ใส่ เว้นหูอ่ะ
เว้นหูก็ได้
ได้ได้อยู่
เว้นหูก็ได้
ทำน้อนละอย่างครับ
ขันขันให้มันแน่นเลย
ขันให้หน่อยทั้งลุ่ม มันต้องเอาจนเต็มเมื่อไงมันถึงจะดันมาเฮีย
เออก็ มันมันเท่ากันนะ
มันก็จะจืมห้องอ่ะไอ้เถอะเนาะ
อืม ก็จึมห้องนั่นกะอัดน็อตเข้าไปเลย
เห็นอุ้มข้าย้อนนี่
จืมฮดมาเพียอะไรแหนมน่ะ
จึมมันเป็นทรายลูก โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ตัวเองก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาปะกันในคลิปต่อไป ขอขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ขอขอสวัสดี แล้วก็บ๊ายบายครับ